อ่านะฮะก็สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมนี่เลย Town นะครับเป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็นะครับ ก็ผมโหลดเถื่อนมานะ ผม ไม่รู้ว่ามันมีใน Steam หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อยากได้หรือ อยากจะเล่นก็ไปหาโหลดกันเองนะครับ ก็เกมนี้มันจะเป็นแนว simulation มั้ง น่าจะใช่นะครับ โอเค ไม่ได้ปรับ option อะไรผมก็ไม่ได้ รู้อะไรมาก โอเคก็กด play ไป นะครับ map อ่าเป็น normal map desert jungle นะฮะ ก็เป็นขอเป็น normal map แล้วกัน โอเค ถึงก็ lag กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ เกมนี้ ผมไปเจอมาในเว็บเว็บหนึ่งนะ ไม่ไม่ขอบอกเว็บไม่ขอโปรโมทอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นอย่างที่บอกก็เป็นเกมแนว simulation หรือ simulator วะ กูก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ ตรงนี้ ก็ต้องรอ <laughs> มันนานนะฮะ ขอโทษที่ คอมมันกากนะครับ ก็อยากจะ cast อะไรมันๆบ้างแต่คอมมันไม่ไหวนะแบชชั่น อยากจะเยอะแยะนะฮะใน Steam มีเยอะแยะเลย แต่ก็ มีตั้ง สิบสาม เกมนะแหมเยอะจริงๆ แต่ก็ติดที่ว่าความเร็วเน็ตมันมันมันไม่เอื้ออำนวยนะฮะ กับความเร็วของคอมพิวเตอร์มันไม่เอื้ออำนวยเหมือนกันนะ โอเค มันไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จเลยนะฮะ โอเค นี่เป็นเวอร์ชันอะไรวะเนี่ย วี แปด เอ นะครับ ก็อย่างที่เข้าใจกัน เป็นของเถื่อน ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ แต่ก็พูดไปเยอะแล้วล่ะ อ่า อ่า ค้างเลย อ่า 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 ขอเวลาแก้ map สักครู่นะฮะ อ่า นี่นะฮะ เมื่อกี้มันหลุดไง โอเค เราจะได้ เป็นแนวแนวนี้นะมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็กดการ controller หน้าจอก็จะเป็นลูกศร หรือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะฮะ โอเค วิธีเล่นเบื้องต้นผมก็พอจะเดาได้อะนะ ว่า ทำยังไงอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เปิดหน้าจอใหญ่กันมาเลยนะฮะ อ๋อ นี่จะเป็นแถบเครื่องมือนะ tool นั่นเอง โอเค Chop Cut Dig Mine นะฮะ เราจะ mine กันก่อนเลย ลอง cut นี่นะเพื่อ การกด ขอบ หืมขอบชอบฮอปอะไรช่างมัน โอเค กดปุ๊บคนที่อ่าแรงงานต่างด้าวของเรานะฮะก็ <laughs> แรงงานต่างด้าวเรานะจะมาทำการตัดต้นไม้กันนะจากนั้นเราก็ทำเป็นโซน โซนอ่า โซนนะฮะ ไม่เอาดีกว่า สต็อก อ่า เราทำเป็นสต็อกไว้ อ่า นี่ ทำตรงนี้ ไหนวะ เอ้ย ขึ้นไป โอเค ตรงนี้พื้นที่ว่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นสต็อกไม้ไป ปาก นะ เอ๊ะ เอ้ย เอ๊ะ อืม เราเริ่มงงกันแล้วนะฮะ เริ่มงงกับวิธีการเล่นแล้ว อืม แบบว่า งงแดกอะครับ อ้าว คนตายหายไปหนึ่งคนแล้ว หรือว่ายังวะ เดี๋ยวนับจำนวนคนกันแป๊บหนึ่ง อ่า นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคน อ่า เราเจอไก่ อ่า ทำไงต่อ อ่า อืม อ่า ลองดูดิ ขึ้นให้กูหน่อยก็ได้ ไอ้หอย โอเค ไม่ต้องใหญ่มาก อ๋อ ตรงนี้คือคลังนะฮะ คลังเก็บไม้ inventory ของไม้นั่นเอง โอเค มีอะไรเนี่ย System Asset นะฮะ ก็น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับบุคคลที่เราเล่นกันแล้วกัน นั่นแหละนะ ประมาณนั้น โอเค มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง โอเค เราบาดเจ็บมาด้วย นี่คนนี้ เราจะเล่นกันยังไงแล้วทีนี้ อืม อืม แบบว่า สตันประมาณสามวินะฮะ ก็ลองเก็บ harvest แหม นี่เก็บเกี่ยวได้ โอเค เข้าใจ เนี่ยไปเก็บเกี่ยวตรงนู้นอีก โอเค เราจะไม่ต้องเก็บเกี่ยว เก็บหาวัตถุดิบเพื่อให้ได้มากที่สุดนะฮะ นั่นฮะ โดนแดกอีกแล้วครับ ตอนเฮียนี่ก็แดกจังเลยนะ โอเค เราจะทำไงกับมันดี ตัดแม่งทิ้งก็ไม่ได้ด้วย อืม อ่าสักครู่นะฮะ โอเค ไม่ต้องสักครู่หรอก อ่า มิน นี่ เขียดดูแล้วชื่อ ตัด ไง สักครู่นะ เปิดเฟซแป๊บหนึ่ง โอ้ ช่างแม่งละ โอเค จะได้ยินเสียงติ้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 งนะฮะ ก็ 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 โอ้ ก็แหลก ก็แหลกนะ โอเค ยังเหลืออีกนิดหน่อย มาท้อให้หมด โอเค เฮ้ย ไป นี่มิน อ่า คุม ปาก ปล่อย อ่ะ ถอยหมดเร็วๆ ตัดต้นไม้ซะ โอเค ตัดต้นไม้เป็นจำนวนสี่ต้นนะ นี่ inventory ของเราใกล้เต็มแล้วนะครับ นี่จะเป็น stone นะ นี่ก็เป็น wood นี่ก็เป็นอะไรว่า blue flower นะ นี่ไก่ เราจะทำไงกับพวกมันดี เราควรสร้างโซนนะ โซนในการนอนหลับนะครับ โซนในการหลับไหลนี้ ที่สำหรับคนมานอนนั้นเนี่ย โอเค เราจะมาดูว่ามีโซนอะไรอีกบ้างนะฮะ อะไรอะ barrack market อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย tavern room เหรอ ช่างมันนะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค arena นะ เอาไว้ต่อสู้นั่นเองอืมเยอะแยะมากมาย ผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งด้วยนะ อะไร dining room เหรอ โอเค ช่างมันนะ ใครอยากนอนมาตรงนี้ โอเคนะ เข้าใจกันทุกคนนะครับอ๋อโอ้ คนเรามีสิบเอ็ดคนนะฮะ โอเค จากนั้นเราควรจะทำอะไรต่อไป ก็คือ waypoint ที่สำหรับเก็บ waypoint โอเค แล้วไอเนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ โง่ตั้งนาน เฮ้ย นี่เรียบร้อย เก็บมา นั่นแหละ อย่าไปโดนมันแดกนะอีหนู ชื่ออะไรเนี่ย อะไรมันเนี่ย เวลเหรอ เฮตตี้ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อ ไอฮาน โอเค ตัดต้นไม้เพิ่ม ก็ไม่ได้อีก inventory เราเต็ม เราควรจะหาอะไรกินนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฆ่าพวกนี้ได้หรือเปล่า ไอสัตว์พวกเนี้ย ไอสัตว์อะไอสัตว์พวกนี้แหละ เราจะทำอะไรกับมันดี นี่คือคำถามครับ นี่คืออะไรเนี่ย พลั่วอ่ะ ไป อืม ใครจะไปรู้ว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ถ้าไม่สนุกอะไรก็บอกนะครับ จะได้ไม่เล่น ไม่เล่นมันอีกนะ ผมจะไม่เล่นมันอีกต่อไป โอเค ตรงไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะ นี่ไง อ๋อ ขุด ขุดดินนั่นเอง จากนั้นเราสามารถทำอะไรได้ไหมอืม เมื่อเราขุดดินแล้วมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านั้น น่าจะคือน่าจะปลูกได้ใช่ไหมเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลูกได้เดี๋ยวปลูกผักนะ เดี๋ยวเฟลไม่เอาไม่เอา โอเค เราน่าจะปลูกอะไรได้บ้างเด้ Close menu bar อ่า โซน มินหาอะไรล่ะ มินไปอ่า ขุดไป เก็บ iron มานะ ก็ไอ้ที่นี่หลับแล้ว ผมว่ามันคล้ายๆ The Sims แต่แบบ มันเหมือนประมาณว่าคนติดเกาะแล้วไปไหนไม่เป็นนะก็ ในส่วนนี้ จะทำเป็น inventory ไว้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ delete ทิ้งไป เฮ้ออ้าวช่องเต็มทำไงล่ะ ทำไงล่ะทีนี้อ่าหลับกันแล้ว หลับกันแล้วเราก็ต้องสร้าง ที่นอนให้เขาใหญ่ๆเลยนี่ ไป เดินสิจ้าอีหนู เดี๋ยวดิโอ้กูสร้างเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย อ่าฮะอาจืบนี่ ไม่ใช่อีกนี่ไง อ่า มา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 โอ้มีไก่ด้วย มา อืมสร้างแม่งยันนี่โอเค จากนั้นเราน่าจะทำอะไรกับพวกไอ้ไก่ไอ้ไอ้ไอ้พวกไก่พวกนี้ได้บ้างแต่เราทำไม่ได้อะดิโห ลองสร้างอันนี้มาก่อนดิ หมู ต้องทำ waypoint อ่ะเฮ้ยทำไม่ได้ เป็นการเล่นที่เปลืองพื้นที่ชิบหายเลย โอ้ยคันตาแป๊บนึงโอ้ย โอเคมาต่อ โอ้ยคันเออ